สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ เริ่มต้นปีใหม่ครับปี 2565 กับรถบรรทุก 6 ล้อฮีโน่ดั้มพ์เกษตรครับ รหัสคัสซี KM777 รหัสเครื่องยนต์ WO4D 117 แรงม้าครับ รถห้างแท้ครับ หัวสีสันบางเดิมครับ ภายในอุปกรณ์ครบสมบูรณ์ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับ คัสซีสวยเดิมตลอดเส้น ช่วงล่าง 6 น็อตเดิมโรงงานครับ กระบะบรรทุกสภาพดีครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนภาษีเต็ม หากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก 6 ล้อกลางไว้ใช้งานในราคาเบาๆ คันนี้ขายในราคาพิเศษ 299,000 บาท 299,000 บาท หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0848211158 0848211158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ